อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ นี่คืออาหารเช้าของเรา ก่อนไปทำงาน โอ้ก่อนไปโรงเรียน กินหลายๆแล้วฟ้าวไปโรงเรียนครูสิด่า
เออ
เอาเนี่ยของเขาเนี่ยเขาแก่แล้ว บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ปลายไร่ปลายนา มีคนดำนาด้วย นี่แหละเขาจะว่าบรรยากาศดี ที่ท้องไร่ท้องนาพุ่นเพราะงั้นไทยให้ทวนทวนอยู่ บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน เหมือนนอน บ่เหมือนดอกกระซ้ำนอนอยู่ท้องนา เหมือนบ้านสวนนะคะ feel แบบ เออ
เหมือนอยู่
feel บ้านสวน อืมมองบรรยากาศ แบบเลิศ เนาะ บรรยากาศดี กินเบิดบ่ล่ะ คือหลายแท้ <laughs> กินอิ่มบ่หั่นนะ
เพราะเป็นพิธี
กินตอนเช้าเขาไม่กินเยอะ
เหรอ
เออคือจะว่าอาหารเช้าเขาไม่กินเยอะ ทอดไข่ ทอดไข่ดาวกับไส้กรอกตอนหนึ่ง
แล้วก็แฮม
แล้วก็สลัด แล้วก็แฮม
ก็ ขนมปังปิ้ง